สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ 23 มกราคมนะครับ 20:21 น.เราดู ภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับก่อนอื่นดูกลางวันนิดนึงนะ กลางวันนะครับ XAU เป็นการลักษณะของการเด้ง rebound นะครับโซนที่มีโอกาสถึงในกลางวันนะครับ 2029 นะ 2035 นะครับถ้าไกลกว่านั้นนะครับมี ผ่าน high เดิมมา 2039 อันนี้ค่อยมองว่าขึ้นต่อนะครับแต่ว่า ตรงนี้ที่ผมเขียนว่าเป็นการเด้งนะครับคือลักษณะของการเด้งเนี่ยนะครับ มันหมายถึงการที่เขามียก high ยก low แล้วก็ปรับขึ้นมาก็จริงแต่สุดท้ายเนี่ยก็จะถอยลงมานะครับเมื่อกลางวันก็เป็นประมาณนี้จริงด้วยนะ เขาขึ้นไปประมาณใกล้ๆ37อ่ะแล้วก็ตอนนี้ถอยลงมา แต่ไอ้ช่วงที่ถอยลงมาเนี่ย เงื่อนไขก็คือว่า ถ้าถอยลงมายังไม่ทำ low ต่ำกว่า19เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ามันเด้งกลับไปต่อได้ นะครับฉะนั้นตอนนี้มันกำลังลงมาทางนี้อยู่นะ ครับล่าสุดเนี่ย ล่าสุดที่เรามองว่า อันนี้ผมส่งไปเมื่อประมาณสักเกือบทุ่มนะทุ่มกว่าๆเนี่ยนะXAU คนถือหน้า buy นะครับพอจะถือเล่นเด้งได้นะครับ 2030 32 นะ คนจะเข้าแต่หน้าเพิ่มเนี่ยต่อราคานิดนึงเพราะว่า เวลามันย่อลงมาเนี่ยนะครับ มันก่อนที่มันจะกลับตัวมันอาจจะย่อมาโซนประมาณสัก20นะ แล้วก็ stop loss จะลึกนิดนึงเพราะว่า pattern มันกลายเป็น sideway up นะครับ ถือดูข่าว 22 นาฬิกาทีนี้ไอ้คำว่า sideway up หมายความว่าไง นะครับหมายความว่า มันเคลื่อนที่เป็นทิศทางขึ้นก็จริง แต่มันจะไม่ค่อยมีแรง นะครับอันนี้เป็น XAU ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับดูกลางวันก่อน กลางวันที่ผมมองว่ามันจะเด้งขึ้นมาเนี่ย มันคือชุดนี้ ยก high ยก low ยก high เนาะ นะครับเมื่อกลางวันเนี่ย ที่วัดเป้าหมายคือ ใช้ Fibo นี้นะครับ Fibo expand นะครับคลิก low คลิก high แล้วก็มาวาง low ที่ยกนะครับ เป้าหมาย นะครับเมื่อกลางวันเรามองว่าจะมาทางโซน29ใช่ไหมครับ29นะครับแล้วก็35นะครับมันไปติด37แล้วมันถอยลงมาไอ้คำว่า sideway up คือนะครับการที่เขายก high ยก low ตรงนี้แล้วก็ถอยลึกลงมา sideway up เนี่ยมันจะมีการซ้อนของเทรนด์เห็นไหมฮะถ้าผมตีเส้นนอนนะ เทรนด์มันซ้อนกันนะครับถ้ามันจะขึ้นได้ก็จริงมันอาจจะขึ้นไม่ไกลหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็น pattern ของการที่ขึ้นไม่ค่อยแข็งแรงแต่ถามว่า ถ้าเรา buy มา นะครับ จาก ต่ำกว่านะครับ 20 หรือ ใกล้ต่ำกว่า 22 เนี่ยก็ยังพอถือได้นะครับ แต่คาดหวังว่า ถ้ามันเด้งกลับไป นะครับ ไม่ผ่าน high ของเมื่อตอนบ่ายเนี่ยนะ มันก็จะกลายเป็นเด้งเพื่อจะลงมาใหม่ นะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นวิ่งผ่าน high มา เราก็พอลุ้นมาทางนี้ได้ นะครับ 40 หรือ 44 นะครับ ฉะนั้นสำหรับคนที่เพิ่ง buy ไปเมื่อกี้ก็ลุ้นให้มันผ่าน high แล้วกันนะ ถ้าไม่ผ่านอาจจะต้อง take profit ก่อนนะ วิธีการก็คือว่าถ้าเรา buy มาแล้วก็กันทุนไว้หน่อยนะครับ นะถ้าเขาขึ้นต่อ ลุ้น 39 หรือ 45 นะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ขึ้นเลย มันเป็นแค่การแค่เด้ง rebound นะครับ ก็ ตัวเลขที่บอกว่า 3032 มันคือโซนนี้ นะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้ามันเด้งไปไม่ผ่าน ที่ 6.8% มันก็จะมีถอยลงมาแบบนี้ ฉะนั้นมันก็คือการแค่เทรดสั้น แต่สำหรับคนที่ถือ buy นะครับ ต่ำกว่า 20 เนี่ย ก็พอถือรุ่นได้ นะครับ ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ย มันเป็นการยก high ยก low ยก high ใช่ไหม นะครับ จริงๆอ่ะตรงเนี้ยทรงไม่ได้เสีย แต่ว่าในกลางวันเนี่ย ทรงมันเริ่มไม่ดี เพราะว่าการซ้อนของเทรนเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่า คืนนี้ถ้ามันขึ้นไป มีโอกาสที่จะไม่ไกลมากนะครับ อาจจะได้ประมาณนี้ นะครับ หรือเราจะวัดเช็คจาก แนวภาพที่ใหญ่กว่า เช่นนะเรามองว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ 1 2 ขึ้น 3 นะครับ อันนี้คือ 4 นะ อันนี้คือขึ้น 5 นะครับ อันนี้พิจารณา low อันนี้พิจารณา high อันนี้พิจารณา low อันนี้พิจารณา high ฝั่งนี้พิจารณา low นะ ฝั่งนี้คือ high 5 แต่ว่า high 5 มันขึ้นเป็น 1 2 3 4 แล้วก็จะเป็น 5 นะครับ แต่ว่าลักษณะของขึ้น 1 กับขึ้น 4 มันซ้อนกันเนี่ยนะครับ มันจะบอกว่าแนวโน้มไม่แข็งแรงนะ มันจะขึ้นไม่ไกล ฉะนั้นถ้ามุมมองนี้ก็ยังพอเป็นไปได้ แต่ไอ้มุมมอง ของขึ้น 5 มันจะสั้นไปนิดนึง เพราะว่าการซ้อนของเทรนนะ ถ้าแนวที่โอกาสเป็นไปได้เนี่ย เขียนไว้หน่อยแล้วกันเนาะ ถ้าเขียนไว้นะครับ แนวที่พอเป็นไปได้ ผมก็จะต้องวัดจากชุดตรงนี้ นะครับ การที่เขายก high ขึ้น 1 ย่อ 2 นะขึ้น 3 แล้วก็ย่อ 4 ขึ้น 5 เอาใหม่ นะครับ เวลาเราวัดเนี่ยต้องใช้อันนี้ฮะ Fibo expansion นะ คลิกตำแหน่งที่ 2 high ที่ 3 แล้วก็ low 4 นะครับ เราจะได้ TP 5 คือถ้าดูตาม สัดส่วนที่พอเป็นไปได้นะ ตอนนี้คืนนี้นะ มันก็มีโอกาสจะขึ้นมาด้วยสัดส่วนประมาณนี้ อันนี้ขึ้น5นะครับ ภาพใหญ่ก็คือ high 5ถ้ามันขึ้น1 2 3 4 5เด็กขึ้นย่อยนะครับแนวที่เป็นไปได้เลยก็แถวแถว38นะครับแล้วก็ไกลหน่อยก็มีสัก41นะครับอันนี้ XAU นะครับใน time frame H1 นะครับตรงนี้คือการที่มันซ้อนของเทรน นะครับใช้ตัวนี้ก็ได้ เราตีเส้นนอนไว้เส้นที่1นะ เนี่ยตรงนี้มันซ้อนของเทรนอยู่ ดูออกไหม คือตอนนี้ผมพูดกราฟมันก็วิ่งอยู่นะอันนี้เป็นถือว่ากรณีศึกษาแล้วกันนะแต่มุมมองก็ยังเหมือน ที่ผมส่งไปในกลุ่มนะครับ ถ้าใครฟังไม่ทันก็พยายามดูสองรอบนะอาจจะดูหลังจากเราเทรดจบไปแล้วก็ได้นะ XAU วันนี้วันที่23นะครับ หาภาคค่ำเนาะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทีนี้สำหรับคน ที่เทรดตัวคริปโตนะกลางวันมาลงต่อนะ คือถ้าดูแนวโน้มของ Bitcoin เนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ มันขึ้นมาชันใช่ไหม นะครับมันขึ้นมาชันสุดท้ายเนี่ยพอมันสะท้อนข่าวใช่ไหม พวกไอ้ ETF อะนะครับETF ของตัว BTC เนาะ คือมันเล่นข่าวจบไปแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็จะให้พัก นะครับพอพักเนี่ยถ้าดูอาการเนี่ยมันจะเหมือนจะพักอีกต่อได้นะครับมีการยก โล ทำโลแล้วก็เด้งไม่ผ่านไฮเนี่ย คือดูอาการเนี่ยมันจะค่อยๆซึมมานะครับคนถือหน้า sell ยังพอถือได้นะครับแต่คนหน้า buy เนี่ย อาจจะต้องเด้งปรับพอร์ตนะดูอาการแล้วมัน ยังซึมลงมาได้เรื่อยๆนะครับ ธีมคล้ายๆกันนะตัว Ethereum ก็คล้ายกัน นะครับสำหรับคนที่เทรดน้ำมันบ้างนะ เทรดน้ำมันก็ แนวโน้มยังพอเด้งๆขึ้นได้นะครับแต่ว่าถ้าเรา มองขึ้นเนี่ยเราควรต่อราคานิดนึงนะ ตรงนี้มันเป็นลักษณะของการที่ก็ย่อลงมานะครับถ้าย่อลงมายังไม่ทำโลต่ำกว่า 72.5 เนี่ยผมคิดว่าพอจะ buy ได้สั้นๆ นะครับถ้าในกรณีที่เขายังขึ้นต่อได้ อาจจะเป็นการเด้ง ได้สัดส่วนประมาณนี้นะ นะครับถ้าคืนนี้นะถ้าคืนนี้ยังยืนเหนือ หัวนี้ได้นะครับ 73 75 เนี่ยคาดว่ายังพอเด้งๆขึ้นมาทาง 75.4 นะ 75.75 นะครับสังเกตว่าแนวโน้มมันก็ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะ เห็นไหมถ้าเราตีเส้นนอนเนี่ย มันก็ราคามันพันไปพันมาตรงนี้ก็ลงมาซ้อนอีกแล้วนะครับแต่คาดว่าจะเป็นย่อเพื่อขึ้นไปใหม่อันนี้ US Oil นะ ก็คือเป้าหมายก็ตามนี้ นะครับตามนี้นะ buy 73.75 stop loss 72.25 นะครับ TP 75.5 75.75 นะครับ ประมาณนี้นะไอเดีย XAU แล้วก็ USOIL BTC ภาคค่ำสวัสดีครับ